ก็พาเอทิพต์เนาะมาจากสปปอลาวมาเที่ยวหอดประเทศไทยก็พาเพิ่นมาอยู่ที่สวนหลวงรอเก้านะคะนี่ก็คือบรรยากาศทางหลังเฮาก็จะเห็นแบบว่านี่บรรยากาศสดๆเลยทางหลังเป็นเจไดเอทิพต์แบบเคยมาหรอบอเนี่ยเนี่ยเหมือนเคยมาแล้วกับโบเคยเห็นใน่นที่แบบค้นมาเที่ยวแล้วมานี้นะอออันนี้ก็เคยห่าก็ใช่เคยมาเป็นครั้งแรกคือกันก็คือพาเอทิพมากก็พาตัวเองมานํา ล้วก็มือนี้เนาะก็สิมาถามเอทิบแบบไม่เหาแบบพร้ามๆขอใจกันหลยขึืนว่าเป็นจังได๋มากจังไดแล้วก็คือลักๆกกคือสิฮูในนามแบบที่มาฮูจักกันก็คือในนามคาว่ายูทูบเบอร์ล้วก็พอสมดีเนาะพอสมดีแม่นเป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าเด้ฮูจักเอทิบก็คือเอทิบนะพาพอสมดีไปบ้านบ้านดอนวายเมืองไซพูทองแขวงสวรรค์เขตกลัไปพาเอาทิบไปทัวร์อะก็เมื่อนั่นแหละเป็น เมื่อดูโคจักระทิบแล้วกันเธอนี่เอธิเพิ่นมาเที่ยวประเทศไทยเพิ่นก็เลยถักหาก็เลยพาเพิ่นมาเที่ยวจริงๆนี่ยเอธิบแล้วก็เซียนอยู่แล้วแหละในการโอ้ยพวกเราคับหมดแล้ว่นโซบุล่าบอดี้เซียนนี่ FC หูดิเอฟซีเอวหยอกกันประมาณว่าเอหยอกหัวแม่ถ้าแบบมากเลยก็ต้องลงมข้างอย่างอันนี้เราเอฟซีจะเป็นคนบอกข้างหรือว่าคอยซัพพอร์ตคอยช่วยเลื่อนให้ดันต่างๆโอ้ในการลงแม่ นอกจากลงนอเสเรือ่เหลืองต่างๆปลาวล่าเหลือกเป็นบ้านทฮาเพ่อนจะขับคนละด้านกัน<ม>กับไทยเนาะเขาจะขับเล่นฝังควา้าแต่ว่าทั้งไทยจะขับเล่นฝักใส่เลยคือว่าเก่งในการขับรถย่งยัง <laughs> และมีอีกหนึ่งก็คืออ่าอยากพูจกักไอทิบรลายขืนคือคือไอทิบนั่นแม่นเหตุ u ูทูบมาโดนสมไอทิบกาเริ่มตั้งสองมาตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดปีสองพันสิบเกา แล้วก็เ,เริ่มเหตุเต็มโตก,ก็คือซ้อมพา,าวมาเลยจนถอดตอนนี้หล,ลังจากที่เอื้อยเฮียนจบสิน่ะบอกเอื้อยเฮียนจบอยู่อยู่ส่ยสเเฮียนจบอยู่มหาวิทยาลัยแห่งศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรร,สสร,รมสิ่งแวดล้อมปริญญาตรีอ,อยู่เวียงจนันทร์อยู่เวียงจันทร์เอเื้อยคนหนึ่คือจบอยู่ทางสอบกราจบปริญญาตรีอยู่สอบกราเลยคะเลยคะเห็นว่าเอื้อยคนหนึ่งอยากมีย คอมฟานจังมาต่อปริญญาโทส่วนอยู่แต่ว่าส่วนอยู่เคยเคยเคยคิดเนาะอยากมาต่ออยากมาต่ออยู่พี่แม่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้กอายุกเริ่มลายแล้วกายเลขแล้วก็เลยแบบว่ากคิดเบิ่งจังว่าชีวิตอีกเนาะค่ะคือเอื้อยเพิ่นกถือว่าเป็นแบบว่าเป็นเอื้อยใหญ่สุดแล้วก็เียนจบปริญญาตีแล้วก็ใหญ่ใหญ่สุดเท่าที่ฮู้มาติหรือว่าใหญ่สุดทีน เอ็ดยูทูบมื่อถูกคนประมานีใ้ใหญ่ๆซูท่าพิฮู์มากซู <c oughs> ทาพิม <c oughs> ูมาเลยอันในบรรดายูทูบเบอร์ลาวที่แบบมานะั่นก็มีลหลายคนที่แบบก็จะมามาเห็ุงานอยู่ทไทยล้วก็รมาเฮียนล้วกันแบบแบบว่าฮูจักกันนะแต่ก็รน้ยังอันยังน้อยแต่เออทีเนี่ยถือว่าเป็นเอื้อใหญ่เลยได้หน่เท่าที่แบบสัมมาษา์มานี่ก็ถือว่าเป็นเอือใหญ่ในในแบบที่ฮูจักนะในบรรดาที่แบบยูทูบเบอร์สายเดียวกันสนะในสายเดียวกันที่แบบ คล,ล,ล,ล้ายๆไซต์เดียวกันพอเท่ากับแบบเริ่มต้นจากการเป็นสา,าว,วลาอยู่เบอร์สาวลาวที่มาแบบเหตุขีบนําเสนอในเรื่องของมองุมมองทั้งบ้านเท่าแน่แล้วก็อยู่ทั้งพีน้าเนาะไอผ่านเอฟซีแต่ก็มีเอฟซทั้งฝั่งไทยกับลาย<น>คือไอทิพนเลยนัมเบอร์หนึ่งเนาะก็คือคอไอทิเด์ในมาไทยนี่แบบมาดูบอกมาดู<อ>จนจนเอฟซีคิดว่าอยู่ไทยแล้วเนี่ยอยู่ไทยไล่กกอนอยู่ลาวแล้วปกตินี่มาเดือนละจกเถือกเลย มันมันเป็นบางส่วนเนาะกัแล้วแต่งานบางทีแบบว่าเอฟซีฝั่งไทยเผ่นมีงานเห็ดบุ้นหรือว่าเห็ดกิจกรรมย่างสีก็ได้มาห่วมหรือโถ้าแบบมีงานอยู่ฝั่งเลาาหรือว่ามีกิจกรรมอยู่ฝั่งเลาาครูบาอาจารย์หรือว่าเอฟซีฝั่งไทยเผ่นขามไปผุนเท่าก็ได้ขามมาหับขามมาทรงบเอียงจะสีก็เลยว่าไปมาไล่เ่อกระแถบจะถูกเดือนบางเดือนกระซ่องเธออู่สินะโอ้เดือนเราซ่อง่ือมามาไทยดูปี ปีสองมาศศีนี่ศรีสามศรีตั้งแต่เปิดด่านตั้งแต่เปิดด่าน,ดดานช่วงโควิดต,ตั้งแต่เปิดด่านก็นมาแต่ผุนเลยอสองพันสองเริ่มเปิดด่านกน็ออกเวียดนามแล้วก็เข้าว่าไทยเลยหลังจากถืออทิพย์เพียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวเฮามาแล้วนะอทิพย์ได้แบบเหตุงานทางแบบภาคหลักฮาบอกแบบอยู่ทางลาวนะก็ตั้งแต่สมัยยังหน่อยเนาะหรือว่าสมัยเรียนจบใหม่ ยังไม่ทันจจบก็คือไหวได้ว่าอยากเห็ดเบียกเห็ดเบียกที่อยู่ในห้องก้านหมักได้ทิจริ้งหมักอยู่ในทรายของรัฐบาลแต่ว่าณตอนนั้นทีแบบจบมาจบมาได้ซ่องเดือนแล้วพอดีพอเสียชีวิตพอท่จิงนะพอป่วยก่อนทีจะเข่าเหยียนอีกได้แล้วที่นี่ก็เลยแบบคุยก็พอว่าก็พอแบบยานพอเสียชีวิตก่อนเหยียดจบนะก่อนเห็นความสำเร็จของลูกแมนแล้วพอกระสั้นห่าว่ะ บเป็นยังดอกพอซีอยู่จนหอดเยียนจบอพอเยียนจบปุบซองเดือนแล้วเสียชีวิตเลยนะหลังจากนั้นนอกอะความฟันทีแบบอยากเห็ดเวียกคือคือเอ,อ,อื่อยนะมากแบบมาเห็ดเวียกที่มีลำดับขันมีตำแหน่งนะมากๆมากความมีสื่อเสียงแล้วก็หมากความทีเป็นผุนห่โอ้ด้วยทีทีคิดไว้เนาะแล้วที่นี่พ่อพอเยียนจบแล้วน้องซองคนยังเยียนต่อเยียนผู้หนึ่งเยียนมาปลายผู้หนึ่งก็ร่างเริมเขาเยียนมหาวิทยาัยเนาะวิทยาัยส่วน อายกะกรลังเริ่มเห็ดเวียกพอจบายเหลียกกันดิจบปีนี้น้องกะไอ้กะจบปีต่อมาเลยอย่างนี้นะแต่ว่าน้องซ้องคนนั้ยัง่บันเคียนจบแล้วปกตินะพอจะเป็นคนสงเียนแม่เป็นแม่บ้านกะคายเครื่องปลาห้องด้งคายมูเหลียงมูเหลียงนัวขายอย่างนี้นะในการสง่งโรงเรีีนพ่อขาดเศร้ารักไปแล้วก็เลยคิดว่าขั้นเฮาสิไปเห็ดเวียกในทรายรัฐบาลเนาะก็ต้องเขาเป็นอาสาสมากกร แต่ที่นี่ห้ามมีลายใด <c oughs> คือเ้าเาตองมีมีเงินในการส่งน้องสวยพรผ้าลาเมนะตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าต้องเหตุงานเอกชนกาส่วงที่ไก่สิโจบประมาณสามเดือนก่อนสิโจบบนอกกะก็ไดมีวหนนาทีว่าผิาา่นเป็นคนไทยผิ่นมีบริษทัทอยู่ล่าวพอดที่ใดได้หุ้จักกันในในส่วงก่อนสิเยนโจบหันเราผิ่นก็เลยชวนไปเห็นงานนํา ที่ไหกะเห็ดเป็นพระธรรมอยู่ประมาณ3ามสี่เดือนพอยนจบปุ๊บผิ่นกะส่งมาฝึกง,งานอยู่ไทยพี่เลย mm hmm. สองอาทิตย์เนาะแล้วก็กับไป้ผุ่นแล้วก็ไปเหตุงานเต็มโต mm hmm. ได้ประมาณปีกว่าแล้วก็จึงเปลี่ยนงาน oh. เพราะว่าคือที่บอกว่ามาความท้าทายมาอีแย้ง,ยงที่แบบมันมันไปต่อขึ้นไปเรื่อยๆ mm hmm. อย่างที่นะก็เลยแมนก็เลย <Okay. S 1> อยากหาสินท้าทายไหมก็เลยเปลี่ยนงานในตอนนั้น ก็ได้มาอยู่อีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทถอนเอาป,ป้าที่ท้ทาเอฟซีเนาะน้องเจนี่เคยติดตามกับซีหูอยู่เนาะว่าเคยเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับถอนเอาป,ป้าๆเมาก่อนก็เฮ็ดอยู่ประมาณปีกว่าปีกว่าตั้งแต่2016จนถึง2018แล้วก็ออกไปอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก้าวเข้ามาใหมา่แล้วก็ออกไปเนาะหลังจากนั้นก็ตัดสินใจมาเหตุยูทูปก่อนใช่ไหมเหตุยูทูปนี่ตมมีท่านะ เห็นรู้ว่าน่าเพิ่นเหตุสองยูทูบตอนนั้นเพิ่นมีคนติดตามหาหลายคนรู้สึกว่าล้าลายเลยหาหลายคนตอนนั้นแล้วก็ก็คืออันอันหัวหน้าหัวหน้าเอื้อยอันเอือดีนี Quindi, anyway, ่นะคือเป็นคนไทยเนาะเป็นบอกบริษัททวีค่ะเป็นคนไทยเนาะแล้วก็เอลยกับเหตุเวียงอยู่แล้วเพิ่นมาพี่กัวแล้วมาบริษัทที่สองเป็นคนลาวเป็นคนลาวแล้วก็เพิ่นเป็นอาจารย์สอนผมตอนมหาวิทยาลัยเพิ่นเคยสอน เคยซ้อนแล้วพ่อร่งางาจเฮี้ยนจบเพิ่นเคยสวนไปทํางานนะ่ะแต่ว่าตอนนั้นนเขาเห็นเวียอีกบริษัทหนึ่งแล,แล้วแล้วก็เลยบริเปลียนบริไปแต่มีส่วงต่อมาเลยได้ออกไปเห็นงานหัน่นเริ่มจะมาเห็ o u t u b e ก็คือเ็นลูนหลูขนาเเป็นเหตุคลิปลง youtube แล้วมีคนติดตามระมาหา0อย<ะ>แล้วในส่วงนั้นกํา่างลุ่นกันว่าอยู่ประเทศลาวสิมีการสร้างรายได้ทาง YouTube ได้ซึ่งตอนนั้นยัง นี่คือแบบยั่งบ่หูเกี่ยวกับ YouTube นี่เริ่มห้าข้อมูลเริ่มห้าข้อมูลแต่ว่ายัางเหตุเบียงอยู่หันได้แล้วพอดีประมาณสองสามเดือนต่อมาเราได้ออกจากงานนั่นออกจากงานนั่นแล้วก็เลยคิดว่ายากล่องเห YouTube เบิ้ง<ม>เพราะว่าในการเหตุ u t u b e นี่เขาเป็นเจ้าของตัวเองแล้วก็มันบทจํากัดไอเดียของเขาอะนะ<ม>เข้าคิดเข,เขาแบบสามารถออกไอเดียคือถูกอยา<ม>่างเองได้ยังสินะ ก็เลยแบบอยากายแมน่นลองบังอยู่ในซองของเฮาแมออ่เหตุเราได้ก็ได้สินะอตอนนั้นก็เลยมาลองบังหลังจากที่ห้าของมูลผ่านมาประมาณสองสามเดือนแล้วส่วนนั้นมียูทูบเบอร์ประมาณสามสองซองหนึ่งก็คือซองที่เพันหับซ้อนยูทูบแล้วก็มีสองของสาวงหงลุมหา่หาแล้วก็มีสองาสาวกันไซชาเนล<อ>ในในส่วนนั้นกําลังลืมิ่มหัวใจ เขามามตอนนั้น,นแมนบ่แมนแล้วก็เริ่มมาต่างสองหลังจากนั้นแล้วก็เลยเหตุ youtube จันั้นมาหลังจากที่เตอตาินใจมาเหตุช่องย u t u b e นะตอนนั้นคือแบบว่าปังเลยบอกแบบแบบมีผู้ที่ตามแบบขึ้นมาจากคลิปใดที่แบบเป็นแจ้งเกิดของตัวเองอนนนในตอนนั้นในตอนนั้นในการเหตุ youtube ถือว่าเป็นเป็นนิยม่อนข้าอ,อยา่างเพราะว่า YouTube สมัยซองเลยว่าสมัยต่อจากรุ่นรุ่นทีเหตุมากนะ คือว่ามันจะงายในส่วนนั้นย้อนว่าส่องนั้นทำมันส่วนนั้นมันยังหน่อยและอียางก็คือบบมีมูหรือว่าบบมีคนได้ทีอยู่ในซ้ายนี่เลยถ้าบบมีทีปรึกษาแบบโดดเดียวมากเองเลยนะก็เลยเริ่มต่างส่องแล้วก็เริ่มศึกษาศึกษาเืมอละประมาณสามสี่สัมหงหรือว่าหกสัโมงคือคือเบิ่งวิดีโอใน youtube ถูกมืมอเลยประมาณปีกว่ารากาเหตุทุกอย่างมากเองเลยนั่นแหละ ยากได้คือค่ยๆเอาเอ่าง่ายๆคือสั่งบริษัทของตัวเองในน้อยขึ้นมาโดยที่มีเสือว่าอันนี่แหละซ่อง YouTube คือทีตัดสินใจเขามาเห็ YouTube ในตอนนั้นส่วนหนึ่งก็คือการทีสมัรออกไอเดียของตัวเองได้อีกอย่างที่ซ่องก็คือหลังจากจทีออกเวียกมาแล้วการทีจะห้าเวียกที่ๆหรือว่าแบบเงินเดือนต้านที่เทาตังไว้นะค่อนข้างากเพราอวายุเล่าอันคือ,อ มันมันหาเบียกอย่างดีในออในตอนนั้นออก็เลยแบบว่าอ่ะ้าสมมติว่าเหตุเงินเงิ่นเดือนประจําเท่านี้ก็เท่าเห y o ยูทูบใดเดือนประมาณเท่านี้คือกันชิลองชิลล็องเห y o ยูทูบเบิงและอีกอย่าง youtube ก็คือจะบ่มีกําหนดว่าเดือนหนึ่งเข้าตองไห้เท่านี้เนาะถ้ามันปังอาจจะไ,ไหลายกว่านี้อ,จจนอ่าแบบเขาเอื้อนอย่างนี้เงินเดือนมันบ่ได้จกัดเผื่อมันผูกเผื่อมันผูกคือคือมาจังสันนะแล้วที่นี่ก็เหตุยูทูบมากคือในตอนที่พี่นันนางทาอ่านคอมเมนต์ได้ อยากจะเห็นเลยก็อยากตอบมันบอกเหน็นเข้มคอมเมนต์นึงก็ดีใจนะและ้วมาเบิร์กด่กดไลค,ค์จะคนวิวขึ้นถ้าได้แล้วจริงสินะนส่วนนั้นก็รเริ่มจากลักซิปมาลักลอยลักหาลอยยังแตสจริงคือว่าไล่ได้ตอนนั้นเห็ดยูทูบจะมิดต่างยู่เียงจันหยอดวิวโบหอยซูงพอดีส่วนนั้นโควิดแล้วก็มาย่ามบานคิดว่ามากเลยสิครับพอดีมาแล้วก็ออกไปถ่ายวิธีชีวิตไปฮานาไม้ก็เริ่มปั้งมาได้หอดักพัน แล้วก็มาเหตุคลิปเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าแล้วก็ราคาสินค้าในลาวนะขาข้องสีเพราะที่มีเขาก็เห็นคลิปเจ้าบอพอนี่แหละคลิปตัวนี้แหละคลิปติดปั้งคลิปแหลกก็คือคลิปถีใส่เงินบาทบัจจูว่าต้นนั่นใส่จากลอยประมาณหาหลอยหรือซ้ำลอยหรือซองลอยประมาณนี้แหละหรือหาลอยบจัจจูเอาไปซื้อเครื่องในตลาดคลิปนั้นเป็นคลิปถีหอนลักแซนเป็นคลิปตำบิดแล้วก็ผ่านกด Oh. นั่นเลย <laughs> แมนมันจะมีคือทีจะหนีท่ามาคลิปได้นะแมนคลิปนี่แล้วก็คลิปนันเริมมาเป็นแบบเปิดทางให้ให้เริมมีคนู้จัจเขามาเนอะอ๋อ oh. แล้วก็ฮอ,อ,อ,อนรักแสนแมนห่างจากนั้นก็มีอีกประมาณสองสามคลิปตามมากับรักแสนคือกัน oh. แล้วก็เหตุวิธีชีวิตตอนนั้นก็บวิวดีอยู่ได้ตอนนั้นแล้วภุ่มใจขนาดที่แบบ ที่แหวาเขา้เขาสางมากด้วยตัวเองะนะเพราะว่าตอนนั้นเขากับมีความกดดันหล่ย,ยา่างคือแม่กับบดีพอมได้ที่จะมาเห็นยูทูบในตอนนั้นเพราะว่าคือจจนี่ผัวเขาผ y o ยูทูบเป็นยังรดตอนนั้นก็จะหัวมันสังได้ได,ไดแแ้แท้บอแมนไปนแทบนะมันก็คือเงินลอยในอากาศเจนี่เคยเจอคือกันบอเคยเจอคือกันบอตอนเห็นยูทูบใหม่ใหม่มีอุปสรรคบอ อฮอยเข้าน่ะบอเพราะว่าแม่เขาหน่ะมาอยู่ไทยอพ่เมเขาน่ามาอยู่ไทยเองเลยกะอ่าทำอีทหน่นเข้ากับพวกหัวจักเรื่องยูทูบอามาหน่มานถ่ายคลิปลงตอนที่มามาเห็ดทำอีทหน่ะตอนเราถ่ายตอนไปเฮียน่ะเป็นคนหนึ่งที่แบบเบ้าหน่อยแห้งแล้วก็บอกคอยได้เบ้าแต่แต่พอแบบเราถ่ายก็ซือเราถามแล้วก็เบ้าไปตามเราถามสำนันเลยแล้วกะเราเอาไปลงคิดว่าเออเข้ากับเป็นหนาตาบ้านบ้านเกะจักขี้ไยขี้เล่เขาบวไดเมนว่มาแบบ งามคือจังดาราบ่มีคนมาเบิง่งเฮาด็อกสินะ่ะคิดเราจังซ่านแต่พอลงไปเลยแบบกูคนเบิ่งหลายคนเบิง่งหลายตน้นต้นนันฮันกะเรื่องความงามบ่ก,กะมีอยู่แวบๆบวแบบหนึ่งทีที่แอบคิดคือกันว่านคนเหตุนะมันมีรายสองเนาะแลวเห็ุจังไ๋เห็ดในคนประถับใจใดเนาะเพราะว่าเคยเหตุงานบริษัทมาก่อนแล้วก็อยู่การตลาดอ,อยู่การตลาดนี่ก็คือเฮาได้ใส่ทั้งภาษาลาวและะ้วก็ภาษาอังกฤษผม เราบางบางอย่างเขาก็ต้องสื่อสารไปภาษาอังกฤษเลยจริงสินะ mm hmm. แล้วก็คนได้ที่แบบผู้จักก็คือว่าแบบประทับใจในการให้การบริการนะกะ็คือว่าแต่ว่าก็คิดอยู่ว่าเจอตัวจริงมันไกลอีกแบบหนึง่ง mm hmm. แต่ว่ามาเจอออนไลน์ที่แบบบริสัมผัสตัวจริงมันมันสีคือกันบอหนะแอบวันอยู่ mm hmm. ตอนนั้นเน่ mm hmm. oh. แต่การพูดว่าลักลัก,ลกของรายได้ของเอชิบก็คือมาจากยูทูบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหมือนเอิญแมนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย mm hmm. พยายามพาทางอื่นอยู่มันยังไม่ได้ <c oughs> นี่น, <c oughs> นี่นี่เป็นแบบเขาเจ้าเอิญอย่างคนรุ่นใหม่ที่หาเงินในในอันก็จ้าเอิญอย่างเป็นระบบที่มันเป็นระบบใหม่หลายๆคนกับสีตะก,กี้เนาะพ่อแม่เขากับสีอิงในเรื่องของเหตุงานประจําแต่ทำว่าเหตุงานประจำหนึ่งรายได้เขาเนาะมันมัน มันได้ประจําอยู่แล้วอันนั้นนะคือเฮาสิแบบปฏิเสธบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องไปเห็ดงานทุกมือทุกมือแต่รายได้เฮาห่อเดือนเราก็ได้เงินเนาะแต่อันนี้มันเป็นความมั่นคงที่แบบต้องได้แน่แน่แต่อันนี้อ่ะคือมันก็เป็นการหาเงินอีกแบบหนึ่งยิ่งตอนนี้่น่ะเศรษฐกิจบ้านเฮ้าเนาะมันกับบอคอยได้ดีแต่หลายๆคนกะกะหลินโทรศัพท์อยู่แล้วขนานี่ใช้ใส้บางนี้ให้เป็นประโยชน์นะดีที่สุดแล้วน้องว่าคือตังเอทีพนี่เป็น คนสมัยใหม่ที่เล่าหาเงินหลังจากที่เราเรียนจบคือเอ้ยขีดนะเรียนจบปร,ริญญาตรีผนไดแต่เราก็เคยเหตุเบียกมากเกือบสองปีกว่าเนอะเอ้ยประมาณสองปีกว่าเลยตัดสินใจออกมาเหตุช่อง youtube แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเต็มโตแล้วก็มีรายได้จากช่อง youtube แบบร้อยเปอร์เแซบบ็นต์เลยเดี๋ยวนี้นะจากที่แบบมาลุย youtube อย่างเต็มโตนี่เอ้ยขีดแบบว่า YouTube ยูทูบ e นีห้อีกอย่างกับเอ้ยขีดในในเรื่องของแบบที่เราเห็นแท้ๆน่ะคืออย่างนี้ คือแบบว่า้คยๆคือพลิกดินสูดดาวเลยเนาะแปลว่าหน้ามือเป็นล่างมือเนาะจากทีแบบต้นทีมาเหตุยูทูบทำมิตรนะคือแบบว่า้คยๆคือเขาเขาเอิยไวยังขั้นเป็นไปทํางานกับไปใต้อดับหน้าเป็นบ่้คยๆคือแบบเขาบ่มีงานประจําแล้วรายลดาใดเขากับบ่มีอลยได้นะตอนนั้นฮะยางเดียวทีต้องเหตุก็คือแน้วได้ยูทูปก็ต้องสําเร็จเขาจึงสีมีเงิน เราในในตอนนั่นเฮาแบบผ่านอุปสรรคมลายกว่านองให้อยู่บ้านนอกแล้วคนอยู่ละแวกนั้นจจบ่ฮูเจ้ายูทู e เวลาเฮาเห็ดไปยื่นถ่ายคนเดียวเขาว่าเขาเป็นบาคือจังคายแกะดําคือจังคายแกะดําแมนจขกรุดูกยางหนึ่งที่มันต่างแมนเขาเฮาเขาเห็นเข้าถ่ายงัวบ่เห็นหนุกจังซี่เฮาถ่ายเขาจะว่าเข้าเข้าปกตินะเรา ก็<_ <an> _ <d ance> แบบว่าเขาเขาเขาหัวเขาไปเฮียบยังมาแล้วเขามาเห็ดยังสีคล้ายๆเขาคิดว่าเขาตกอ้าบแบบเม่นเม่นเมนเออบางคนก็ว่าเขาเขาเป็นบากระมีมมอย่างนีง้นะคื <_ s 2> อคือคือโดนมากหลบแบกไม่แต่คนในครอบครัวเขากลับแบบเขากลับงงๆว่าเห็ดยัางอะนะประมาณนี้เนาะซึ่งตอนนั้นม <ขอ S 1> ันม <_ s 2> ันก็แบบมอเราซูมแบบมันมีทั้งความกดดันมีทั้งแบบว่าความท้อและก็แบบ คือถูกอย่างมันมันมันบีบรัดเข้ามาลายๆด่านอย่างนี้นนะซึ่งหลังจากที่แบบผ่านกฎหมายยังถูกอย่างก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นมาเนาะกะทำว่าได้ยังไนีจากการเหตุยูทูบคือมีถูกอย่างใ,ใ,ในในถุงมือน,นี่คือจากยูทูบลอยเปอร์เซนต์หรือเกือบลอยเปอร์เซนต์ก็ว่าได้ชิว่าลอยเปอร์เซนต์ก็ว่าได้เนาะมีโหลดครีร์ทุกมือน,นี่ก็มาจากยูทูบได้ทั้งได้มาทั้งกงระดับกระทั่งออมแล้วก็มีมิทีบังบ้งบอลอย่างนี้นะ ทีได้ซื้อทีไว้ทีแบบมาจากนำผักนำแรงในยูทูบในทางกุ้งแล้วกะ็ทางอ,อะะ้อมแล้วก็ได้สวยเรือขอบขั้วได้สวยนอกจากขอบขั้วก็ยังแบบวงตะกูลนที่ได้สวยมากทาั้งทางกุ้งแล้วกะ็ทางอ้อมเนาะแล้วก็ได้สาคัญสาคัญแล้วกะ็จดจําไปตลอดบ่มีบันลืมก็คือได้ได้คํวาว่าญหตาที่โบมเมนหยาดนะนะ mm hmm. ได้ความหา้ความแห้ง ความจริงใจของเอฟซีที่แบบเพิ่นหักคือหลูคือล้านบางทีก็ยังหูซึกว่าบริเกินมากผัวมใสเหลือดแต่กต็คือใสเหลือบางทแแแีแมนแมนพิ่นกระหักเข้าแล้วเข้าเข้ากับหกักพิ้นถือว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นญาติหนึ่งฮะนะที่พิ่นก็ค่อยซัพพอร์ตสเสือเรือมาและทีว่าว่าทังกงและทังออ,อมทังกงก็คือได้จากงิง YouTube นยูทูบเป็นบอทังออมก็ซีเป็นแบบเอฟซีซัพพอร์ต สวยเรืออย่กงเเซนสวยเบิ้งโฆษณาไฮบอถถามมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆ่นก็ค่อยแบบสวยเรือในด่านต่างๆอย่างซี่นะทีไดีเวมาแมนอันนี้ก็ถือว่าได้ละย่างขอบคั่วแต่ก่อนนี้ก็ถือว่าคือแบบตั้งแต่พ่อเสียไปนะแต่ก่อนพ่อเคยเป็นถ่านมอเคยเป็นหัวนาห้องมอเคยมีคนหูจักเคยมีสื่อเสียงเนาะพ่อพอสินบุญพ่อไปแล้วขอบคั่วเฮาก็ถือว่า แต่พ่นกระทบจากที่คนเคยเข่าหลบนับถือกับเปลี่ยนไปยังอย่างสิคือซึกแบบตอนนักกาสงสารแม่เนาะแม่สิเป็นคนหับพลาแล้วก็กดดันไล่จนกระถังมาเห็นยูทูบและซ้ำมหาที่จะแบบเห็นให้แม่มีกลับมามีรอยยิ้มเห็นให้แม่ผาพุ่มใจแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกตันหาเฮาดอกแต่แต่เฮาก็สซ้ำมหาใดเฮาแม่นเฮากัได้สวยทั้งครอบครัวทั้งตระกูลแล้วก็ทีมงานเฮานะโดย มาหอนมันเลยพี่ว่าพื่อกกระไรยังเนี้ยพี่ือากระพือบอกเอยสิบกับประสบผลสาเร็จในระดับหนึ่งในในเส้นทางของคําว่า YouTube เนาะบางคนที่แบบบวได้สัมผัสหรือว่าบวได้มาเหตุ youtube ได้เป็นผู้ฟังหรือว่าได้เป็นผู้เบิงเนาะบางคนก็สิว่าให้เหวียกคือง่ายแท้คือแต่ละเหวียกนี่มันมีความอย่าง่ายบ่คือกันเนาะย่างเ่นในการเหตุเวี่ยกประจําเนี่ยเขายังมีเวลาแบบได้เลิกเวียกได้พักทิแมันบ่ ได้เขานอนตามเวลานั่นนี่เป็นเป็นกิจกวัตรประจำวันแต่ว่ายูทูบเบอร์เนี่ยเขาต้องขิดได้แทบจะบ่ได้พักคือผมมีมือพักเลยอนอนนี่ก็บ,บางทีก็บย่งแบบบไดี้นอนสนิทต,ต้องขิดว่ามือต่อไปเฮาเสียหยังเขาเหตุจังได้หยอดวิวเฮาตกนู่นนี่นันนน่นเขาเสิเห็ุจังได้มีคนสนใจหรือว่าเขาเฮ็ดจะได้ประคับประคองสองเขาา่ให้แบบมันจมมัน อันนั้นไปหลายๆอย่างมันมีความเขียนแล้วมีความกดดันแต่ก่อนแคเห็ดเบียกประเจ้ามันกดดันแล้วมาเห็ดเบียกยูทูบมกดดันยิ่งกว่าอีกแมนคือแบบมันขายคือแบบเป็นเป็นบริษัทหนึ่งที่มันมีความเกี่ยวของสถาบันซีทางทางดานระบบของทีมงานเอียงลายๆอย่างมามาพูพันนะมันมันกดดันยิ่งกว่าอีกแมนบางทีคนจะมีแบบตากร้อง เราจะมีตากล้องในการถ่ายแต่ว่าตาต่ออหิษตาต่อเองรวมมีมปรมานตาต่อเองอีกแล้วกะ็ยังมีอันนั้นคนทีเป็นแอนมินลงังลังบาน,นาในการแอดภาษาซับไยโทนถ้าซับไตโทยังต่างๆต่างคานนั่นเนี่ยคือคาเซียอตแท่นะก็บแบบระบบอยู่ไทยเลยระบบอยู่ไทยแห่งตาต่อคนหนึ่งหรือว่าเป็นทีมอีกและกะ้วก็ ประสานงานหน่วยงานแห้งลายเนาะทาเป็นเห็ดนะน,นี่ห้องหน่อยซื้อได้หันทีดจับใส่นะยังบ่พอแต่แต่กเห็ดเองจริงจังกว่ามกทองมอกตะลันพัด <laughs> ทีง,งานเยอะมาก,กทีมงานลายเฮงเขาใช้ทีมงานเป็นซีบๆคนเลยได้แบบถ้นทาทา,ทามีกิจกรรมอย่างเช่นทาซี่ยังฉี่เขาทาบุรีเอาไปไหนได้พาทีมงานไปทาซีเขาไปเห็ดทวงท่านบอเขาไปแจกของอยู่ขงเฮียนคือคือมันลายเด้ คือแบบก็จะมีแบบกิจกรรมคือซองอีกแวเกาจะมีแบบกิจกรรมที่แบบายเห็ดกิจกรรมเป็นออกบูธเห็ดบูนบบบดิบได้ไข่ไข่นกิจกรรมแมนแมนแบบนั้นแหละตามงานต่างๆที่เห็ดออกห้องทานบออย่างเชียมีงานวัดโบ่อย่างนีนะหรือว่าเอาไปเห็ดกิจกรรมแจกของโวงเฮียนสีเอาไปคนเดียวสองคนนี่บ่ได้เด้มันมันต้องมีเป็นทีมมันไล่คนเด้จะเสือบ่ค่อไปนั่น มีแต่ทอนนี้กเทอนนี้เอาเมื่อนาเจะกับไปก็ใครใชหล่ะไปหลัผู้หนึ่งทายผู้หนึ่งอันว่าวว่าอยู่หันแล้วจะปักเปียกเปากาเมื่อกับผู้เดียวเนี่ยแล้วว่าสำหรับมือนี้เนาะก็ได้มาหูจากเอื้อยที่แบบลายขื่นในการที่ลายเกินไป่จังคือถามว่าได้มาสัมผัสมือนี่กับบอลนี้หูได้ว่าเอื่อยได้แบบเพียนจบอยู่ทาง ลีหยาตีอยู่ทางสบปลาวแล้วก็ได้เหตุงานนั่นนี่แล้วก็เป็นแบบแจเจ้าอวยยังสตอรี่เรื่องราวที่แบบเอือยผ่านมาก็ถือว่ามือนี่ก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างแล้วก็ได้หู้ว่าเออพราเจ้าจเหตุยูทูบอยู่ทางสบปลาวเ์เนี่ยแบบก็เจ้าแบบเป็นแบบนี้จริงจังแหงนี่แหละเขาได้พ่อคนหลักว่าเขาก็สิได้เขาก็สิ <c oughs> ได้หู้ว่าพราเจ้าเห็ุแบบนี้เขาเห็ุจังซี่เนาะเขาเดี๋ยวไปถ่ายสองคนคือหลายๆคนก็อาจจะแบบได้หูจักเอฉีบมาก่อนแล้วเพราะว่าเพื่อนก็ซ่องยูทูปเพื่อนก็ถือว่า คนที่ตามไล่เฮงไล์ก่อนเจนอีกเนาะก็ถือแบบขอบใจก็ทีพยไล่ไเด้อยที่แบบมาหายสัมภาษณ์ในมือนี้ได้ใดที่แบบช่วงพวกเขาสองคนวอาพีดพลาดก็ขอโทษขออภัยมาต้อนภัยพี่น้องเนีย